สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พวกเรานะครับก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ที่ตึกคอมอุดรธานีนะครับพอดีแวะมาทำธุระนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เลยจะพาน้องเชลมาทานอาหารนอกบ้านนะครับ วันนี้ตอนนี้กำลังพาน้องเชลเปลี่ยนชุดนะครับ เราทุกคนคงได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับสักนิดนึงนะ <laughs> ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดให้หนูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 แม่กำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูก บัวทา
เอายับ
ตอนนี้กำลังกุมเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องเชลนะฮะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เราก็เสร็จแล้วตอนนี้อยู่ตึกคอมอยู่ที่ชั้น1นะครับทุกคน ตอนนี้ทำธุระที่ตึกคอมเสร็จแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะลงไปหาทานอะไรกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าเราจะไปทานอาหารที่ไหนกันนะครับผม
หิวแล้วแม่แอนเอ้ย
เสร็จแล้ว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 
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ก็หนูเชลไม่อยากเปลี่ยนนะแม่ เชล
น้องหิวใช่ไหม
งาน
ค่ะ
ก็หนูเชลไม่อยากเปลี่ยนนะแม่
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยิ้มแหละทีเนี้ย
อะดิ
เสร็จแล้วก็ยิ้มแหละเนาะ
<laughs>
ใส่ชุดสวยแล้วชุดสวยแล้ว
แป๊บอะนี่ เราจะไปกินอะไรกันเชล
หนูเชลจะไปกินอะไรคะ
พาลูกเขาไปไหนคุณบอก
อันนี้จะไปกินอะไรไหม
ไป
เสร็จเรียบร้อย
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เอาอุ้มลูกแบบนี้ เอากินนมก่อน ให้แอนอุ้มก่อน
โอเคก่อนจะไปกินอาหารเชลว่าเดี๋ยวขอกินนมก่อนนะแม่
ให้หนูอิ่มก่อนนะแม่ หนูอิ่มนะ
โอเค ไปที่ไหนเชลวันนี้
เชลจะไปกินอะไร
ไปแล้วบอกมานี่
KFC ไหม พิซซ่าไหม
มีก๋วยเตี๋ยว
สนนมอย่างเดียว
ชาบูไหม หรือจะไปเล่นดึงดึง
อันที่บอกมานี่แม่จะกินเบิด
หรืออยากไปเล่นของเล่น
ไปโอเคเดี๋ยวลงไปเลยเนาะ ไปเลยมัน ชึบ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  ชึบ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  โอเค เดี๋ยวเปิดท้ายเนาะ
จึ๊บ
ไปเปิดท้ายครับ ตอนนี้มาถึงหน้าเซ็นทรัลแล้วนะครับ เซ็นทรัลอุดรธานี
ตลาดออนซอน
เซ็นทรัลก็บ่มีหยังดอก
นี่มาถึงเปิดท้ายแล้วนะฮะ
อาหารร้านนี้ขายดีเนาะ
ปลาเผา นั่นปลาเผา คนหลายนะมื้อนี้
โอ้วันหยุดหรือเปล่า
วันแรงงาน
วันแรงงานเหรอ
น่าจะเกี่ยวกัน
เราบางคนก็กลับมาบ้านเลย
ฟังนี่นะ รถเต็มหมดเลย ไม่มีหม่องจอดรถเลยลูกพี่
เออ จอดรถเลย
ทำยังไงแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ไปกินทางออก
มาหาอุดรไม่ได้กินจ้อย
ไม่กินหรอกหนูหลับแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่ง
ไม่ได้กินจ้อย เสียไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างหน้า
คือพอตะกี้เราเป็นเดินละลาย
เต็มหมดเลยค่ะ
โอ้มีมาหาเสียงว่าง โอเคครับตอนนี้เชล แม่และคุณย่าได้ลงรถไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ผมก็ กำลังจะไปหาที่เก็บรถนะครับทุกคน รถเยอะมากครับน่าจะเป็นเพราะว่าวันหยุดนะครับวันนี้คนเยอะมาก โอเคตอนนี้ผมก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ จอดรถอยู่ที่บริเวณตลาดปรีชานะครับ ก็เดินไปไกลพอสมควรนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่า กับข้าว ผู้คนมากินเยอะนะครับ หลังจากที่ช่วงหนึ่งหายไปนานนะครับทุกคน บรรยากาศจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศที่ผมไปถึงตรงฝั่งUDให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนไปครับ ไปกันครับ ยังไม่ถึงเลยครับทุกคนตอนนี้อยู่สี่แยกUDนะครับ ว้าว โอเคมาถึงแล้วครับ เชล
ยิ้มให้พ่อดู
ใจจังเลย ไปเลาะมาดูหมดแล้วมี
อยากกลับบ้าน ก็ได้
ก็ได้
อยากกลับแล้วเหรอเที่ยว ไปกลับบ้าน
ก็ได้
ไปเบิ้งสีอยู่ด้วยตอนไหนเจ้า ไป
นั่นน่ะ
กินยังเที่ยว
บ่อยาก
ไม่อยาก
มีทุกอย่างเลยอยากกินอะไร
อยากกินนม
ของทะเลแจ่ว ร้านหมูกระทะมีหมดเลย เจียวจะกินอะไร
ย่าจะกินอะไรล่ะลูก
เชลจะกินอะไรอ่ะ
ส้มตำหมูกระทะอาหารทะเล มีหมดเลยค่ะ อยากกินเมนูไหน มีหมดเลย
อยากกลับบ้านแล้ว
หนูไม่อยากหรอกหนูอิ่มแล้วนะครับ
กินอะไร
ไม่เคยกินแล้วแม่
เบียร์จะกินอะไร
แล้วก็มาอุ้มลูกแม่ก็สิกินนำทีหลังเอาเสียวอย่าง
จะเอาอะไร
ฮูด่าฮูด่าฮูด่าเอา เอา
อืม
เอา
แต่ทะเลไม่ได้นะ
อืมไปเดี๋ยวเข้าไปหากะเพรากันนะครับผมไป
ของทะเลก็ได้ คุณย่ากินอะไรไหม
โอ้โห คนเยอะมากครับทุกคน อันนี้คือลานUDนะฮะ คนเยอะมากครับ เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างเชล หนูอยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวรอก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาร้านนี้กันนะครับทุกคน ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาแลกการ์ดกันนะครับทุกคน เอาแลกไป500 บาทนะครับ ของคุณแม่ได้แล้วครับผมนะครับพี่ เอาน้ำเหรอ เอาน้ำข้าวเหรอ น้ำข้าวเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวไปก่อน ข้าวขาหมูมาแล้ว อยากกลับบ้านแล้วเหรอเชล แป๊บนึงนะ ก็ได้ เอาน้ำ3ครับ น้ำ3ขวดครับ ข้าวไข่เจียวครับ ครับผม โอเคข้าวไข่เจียวของน้ำหมูกรอบ เดี๋ยวจะมาลองยำร้านนี้ดูนะครับ สั่งไปแล้วครับยำกุ้งสุกโอเคเราจะได้ป้ายแบบนี้มานะครับทุกคน ส่งนะครับ ตอนนี้ยอดเงินที่เรารูดนี้ปัดไปนะครับ500 บาทพี่เขาบอกว่าตอนนี้เหลืออยู่90 บาทนะครับผมโอเคครับ ระหว่างนี้คุณแม่ก็คุณปุ้มคุณลูกรอนะครับหลับซะแล้ว
รถจอด
แม่พาหนูมาทำไมเนี่ย หัวจะปวดแล้วเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมนูที่เราสั่งมาแต่ละเมนูมีอะไรบ้างนะครับผม
โอ้เชียวหลับแล้วนะคะ
โอเค ของเชลล่ะได้อะไรเนี่ยเชลนี่ ไม่รู้อ่ะเชลหลับอย่างเดียว
เชลอยากนอน
เชลหลับอย่างเดียวเลย
อย่ากวนนะพ่อ
<laughs> ว้าวกับข้าวคุณพ่อมาแล้วฮะผมสั่งข้าวไข่เจียวนะทุกคนก็มียำ แล้วก็มีคะน้าหมูกรอบของคุณแม่ ส่วนคุณแม่ก็กำลังอุ้มน้องเชลอยู่โอเคครับผมมาหม่ำด้วยกันนะทุกคน ครับ โอเค เชลว่าไง
บ๊ายบายค่ะทุกคน
โอเคครับทุกคนจะครบนาทีแล้วน้องเชลบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ หลังจากนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่านะครับก็จะทานข้าวนะผมแล้วเสร็จแล้วก็จะกลับกันเลยนะครับโอเคหลังจากนี้ขอทานข้าวก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องเชลเอ้ย หลับเลยแม่
หลับแล้วจ้า
หนูกำลังทำสมาธิอยู่ <laughs> บ๊ายบายคร
บ๊ายับายค่ะ
บ